ดวงของท่านจะเป็นยังไงอย่างไรในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ความโชคดี กับดวงวันเกิดรายสัปดาห์ กับผมครับ อาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับ รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ กับการพยากรณ์ดวงคนวันเกิดทั้ง แปด วันนะครับ วันนี้ฮะมาในลุคแบบนี้ฮะ นี่ หลายคนบอกว่าอยากจะให้อาจารย์โจแต่งลุคแบบราชปะแตนครับ วันนี้ครับผมไปทำพิธีกรรมครับ วันนี้ไปเป็นพราหมณ์นะครับทำพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลพระพรหมนะครับ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็หลังจากงานนั้นครับก็มาอัดวิดีโอนะครับอัดดวงรายสัปดาห์กันต่อนะครับนะทุกคนก็จะได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งครับที่หลายท่านไม่เคยเห็นนะครับยังไงก็ฝากติดตามในภาคของการทำพิธีกรรมบวงสรวงนะครับเป็นพราหมณ์นะครับอาจารย์โจณภัทรเป็นพราหมณ์ทำพิธีกรรมเป็นเจ้าพิธีครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับกดไลค์กดแชร์ครับหากท่านดูทางแฟนเพจครับและทาง TikTok ด้วยนะครับรวมถึงทาง ยูทูป ครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าดวงของคนแต่ละวันนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไปกันเลยเริ่มต้นเหมือนเดิมครับคนวันอาทิตย์ครับและนี่ครับไพ่พระราหูเหมือนเดิมเลยครับสับไพ่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับดวงของคนวันอาทิตย์ในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับเรื่องแรกครับนั่นคือเรื่องของการงานงานต้องมาเบอร์หนึ่งนี่ครับงานได้คำว่ามนตรีไพ่นี้คือมนตรีมนตรีแปลว่าการสนับสนุนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาดังนั้นเลยคนวันอาทิตย์ใครที่ทำกิจการงานใดจะได้รับการสนับสนุนคนที่ว่างงานก็จะได้งานในช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้รับโอกาสสร้างโปรเจกต์ทำงานใหม่ครับเรียกได้ว่างานในช่วงนี้ครับ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมครับดี happy มีความสุขนะครับทำอะไรก็ดีการงานก็ดีงานประจำก็ดีถ้าถามถึงเรื่องการเรียนมนตรีแปลว่าประสบผลแห่งความสำเร็จอยู่แล้วนะครับเรื่องการเงินครับมีโอกาสได้เดินทางจะเสียเงินจากการเดินทางเพราะนั้นการเงินจะหมดไปกับการเดินทางท่องเที่ยวเดินทางแดนไกลนะครับหรือว่าใครใช้รถถนนใช้รถใช้ถนนนะฮะอาจจะต้องเสียเงินซ่อมบำรุงเปลี่ยนยางนะครับเสียเงินการเดินทางหรือมีเกณฑ์ของการซื้อรถใหม่ครับเรื่องของความรักได้คำว่าพระจันทร์ฮะคนโสดนี่มีเสน่ห์อาจจะได้คู่ต่างชาตินะครับคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมโรแมนติกหวานแหววคบกันมานานมีโอกาสที่จะ แต่งงานกันครับเรื่องความรักไปแล้วครับต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพนี่ครับความเครียดความวิตกกังวลสุขภาพร่างกายของคนวันอาทิตย์ไม่ค่อยดีครับระวังคนจะมาคิดร้ายแล้วก็ไพ่ใบนี้ยังสื่อว่าชาววันอาทิตย์อาจจะมีปัญหาการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับต่อไปครับคือเรื่องของโชคลาภได้คำว่าสัจจะหากท่านไม่ได้ผิดสัจจะวาจาเป็นคนรักษาคำพูดหรือว่าบนบานศาลกล่าวเอาไว้แล้วไปแก้เรียบร้อยท่านจะมีโชคนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีโอกาสที่บุญเก่าวาสนาเปิดนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าการเงินของท่านจะดีนะครับสิ่งที่คิดที่หวังมีโอกาสได้เงินก้อนโตด้วยนะครับแล้วก็คนวันอาทิตย์จะมีโชคครับเลขนำโชคคือเลขหกสองแปดเจ็ดหนึ่งครับหกสองแปดเจ็ดหนึ่งครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันอาทิตย์ดวงดีโชคดีนั่นเองครับมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์ครับต่อเนื่องเลยฮะเรื่องแรกคือพระเสาร์คือเรื่องงานครับเหนื่อยเครียดต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องวางแผนต้องรัดกุมต้องรอบคอบในช่วงสองสัปดาห์นี้คนวันจันทร์เหนื่อยแน่นอนแต่เหนื่อยแล้วดีเหงื่อออกแล้วได้ตังค์เหนื่อยไหมเหนื่อยสิลุยสิรออะไรล่ะครับพระเสาร์ใบนี้หมายความว่างานใหญ่กำลังมาสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จจะสมหวังแต่ท่านต้องต่อสู้ต้องลุยต้องอดทนคนวันจันทร์ในสองสัปดาห์นี้อะไรที่มาได้โดยง่ายมีโอกาสไหมโอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่ว่างานทุกอย่างจะต้องฝ่าฟันต่อสู้เหงื่อต้องออกเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะครับเรื่องของการเงินครับยังคงบริหารจัดการได้นะเรื่องของการเงินมีรายจ่ายเกิดขึ้นแล้วก็มีรายได้มีเขาเรียกว่าใครที่มีรายได้หลายทางเนี่ยการเงินก็จะมีครับมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาไม่น่ากังวลยังคงบริหารจัดการได้อยู่นะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดโสดเลยนะความรักไม่ดีครับอย่าเพิ่งมีคู่ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ความหวานชื่นความรื่นรมไม่ค่อยดีครับขาดความหวานความรื่นรมโรแมนติกระมัดระวังหมดรักกันด้วยนะครับคนวันจันทร์เรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างกระดูกกล้ามเนื้อปวดเมื่อยไมเกรนนอนน้อยพักผ่อนน้อยคนวันจันทร์จะต้องดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องของโชคลาภมาจากคู่มาจากเพศตรงข้ามซื้อลอตเตอรี่ถ้าคุณเป็นผู้ชายต้องซื้อกับผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงต้องซื้อกับผู้ชายโชคลาภเนี่ยจะมีมากเลยกับเพศตรงข้ามแล้วก็ใครที่ทำงานกับเพศตรงข้ามอย่างเช่นอาจารย์โจเป็นหมอดูดูดวงดูดวงผู้หญิงเนี่ยจะได้รับข่าวดีจะมีการจะมีเขาเรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะทำงานกับเพศตรงข้ามจะให้ผลดีมากกว่านะครับอ่ะเรื่องของโชคลาภมีฮะเลขนำโชคคือเลขสองสามเก้าแปดเจ็ดครับสองสามเก้าแปดเจ็ดแล้วก็สิ่งที่คิดที่หวังนะครับผ่านสองสัปดาห์นี้ไปดวงกำลังดีนะครับใครอยากจะไปทำบุญนะครับหรือว่าไปเสริมดวงมูเตลูทั้งหลายก็เป็นข่าวดีนะครับชั่วโมงนี้ไหว้พระขอพรดีนะครับคนวันจันทร์แล้วก็สิ่งที่คิดที่หวังต้องขอพรจะประสบผลแห่งความสำเร็จสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์งานใหญ่การเงินที่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขนะครับดวงของท่านผ่านสองสัปดาห์นี้ไปดวงดีแน่นอนครับมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารครับเรื่องการงานได้ปีตาผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่จะให้เมตตา จะให้การสนับสนุนจะให้โอกาสทำงานกับผู้ใหญ่ต้องปรึกษาผู้ใหญ่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานประจำต้องคุยกับหัวหน้าเจ้านายจะดีมากธุรกิจส่วนตัวมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะครับถือว่าคนวันอังคารเนี่ยการงานกำลังดีเรื่องเงินครับได้รุกขาแสดงว่าการเงินอุปสรรคต่างๆหนี้สินจะคลายตัวทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นการเงินจะได้เงินก้อนด้วยนะครับกำลังจะได้เงินจากเทวดานะรุกขาแปลว่าเทวดาเพราะฉะนั้นการเงินของชาววันอังคารกำลังจะดีขึ้นนะฮะเรื่องความรักและขันติคนโสดต้องรอก่อนต้องใจเย็นนะครับหลังจากนี้ไปความรักจะดีขึ้นส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังทะเลาะเบาะแว้งคำพูดคำจานะครับขันติต้องแปลว่าความอดทนความเข้าใจเพราะฉะนั้นคนมีคู่ท่านที่เกิดวันอังคารจะต้องระมัดระวังผ่านพ้นช่วงนี้ไปความรักจะดีขึ้นเรื่องสุขภาพครับระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยกล้ามเนื้อโรคแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวระวังโรคเกี่ยวข้องกับพวกการดื่มสุรานะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพครับเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างโชคลาภอาจจะยังไม่เด่นในช่วงนี้ครับชาววันอังคารใครที่ชอบเสี่ยงโชคลงทุนเบรกเอาไว้ก่อนให้ผ่านสองสัปดาห์นี้ไปค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลทำบุญถ่ายชีวิตสัตว์นะครับช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจนะครับเลิกป่วยกายป่วยใจชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้นเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารครับหนึ่ง เก้า สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม แปด เจ็ด นี่คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารครับนะครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันอังคารในสองสัปดาห์นี้นะครับเดินทางมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับวันพุธในแบ่งเป็นสอง part กลางวันกับกลางคืนขอเริ่มกลางวันก่อนนะฮะเหนื่อยเครียดไหมเครียดเหนื่อยไหมเหนื่อยงานใหญ่กำลังมาต้องมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่เป็นความสำเร็จของชาววันพุธกลางวันจะต้องกล้าหาญต้องลุยต้องเป็นผู้นำนะครับจะมาอิดออดอิดออดอิดออดให้คนนั้นคนนี้นำไม่ได้วันพุธกลางวันต้องลุยเองทำเองเลยนะครับหวังพึ่งพาใครไม่ได้ชั่วโมงยามนี้เป็นแบบนั้นนะครับทำแล้วสำเร็จไหมสำเร็จสิไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะครับเรื่องการเงินครับมีโอกาสได้รถใหม่มีโอกาสเดินทางมีโอกาสไปต่างประเทศด้วยนะครับใครที่หวังเรื่องของวีซ่งวีซ่าต่างๆเนี่ยก็จะมีข่าวดีการเงินก็จะเกิดความคล่องตัวขึ้นนะครับเรื่องความรักไม่ดีเลยฮะคนโสดอกหักรักคุดมีปัญหาความรักคนมีคู่มีโอกาสที่จะเลิกลากันนะครับขัดแย้งขัดใจเกิดปัญหาเรื่องรักสามเศร้าความรักไม่ดีอดทนได้ไหมเข้าใจได้ไหมให้อภัยได้ไหมนี่คือสิ่งที่คนมีคู่จะต้องทำความเข้าใจนะครับเมื่อทำความเข้าใจแล้วใช้มันให้เป็นด้วยนะครับเรื่องความรักก็ต้องประคับประคองนะครับต่อไปครับคือเรื่องของสุขภาพครับนี่ฮะใครที่ป่วยเจ็บไข้ไม่สบายจะมีข่าวดีหายวันหายคืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับเรื่องสุขภาพไม่น่ากังวลครับเรื่องของโชคผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคนะครับคนมีอายุมากกว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดความดีนะครับชาววันพุธกลางวันครับเลขนำโชคคือเลข สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ครับทำบุญบ้านพักคนชราและทำบุญน้ำดื่มก็จะเสริมดวงให้กับท่านที่เกิดชาววันพุธกลางวันดวงดีโชคดี happy มีความสุขนะครับอดทนครับอีกนิดเดียวครับดวงกำลังดีครับ เดินทางมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับท่านผู้ชมครับเรื่องแรกครับเช้าวันพุธกลางคืนครับในสัปดาห์นี้ครับมีโอกาสใส่บาตรนะฮะเห็นไหมไพ่ใส่บาตรขึ้นมาครับตักบาตรทำบุญเดินทางไหว้พระใครชวนทำบุญไปลุยลูกเดียวเลยครับและเรื่องการงานครับยังส่งผลดีด้วยครับทำบุญแล้วจะส่งผลให้งานดีเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าการขายประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความคล่องตัวการงานของชาววันพุธกลางคืนดีทั้งงานประจำและธุรกิจส่วนตัวเรื่องของการเงินครับนี่ฮะบริหารจัดการได้ดีครับและมีเงินใช้การเงินไม่น่ากังวลถึงแม้มีเรื่องกังวลก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเรื่องของความรักอันนี้ไม่ดีครับคนโสดรักสามเศร้ารักเขาข้างเดียวรักคนมีเจ้าของส่วนคนที่มีคู่ครับระมัดระวังเรื่องของการนอกใจกันเข้าใจกันเติมเต็มไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าด้วยกันก็จะเสริมส่งผลดีสุขภาพครับกลับมาแข็งแรงหายดีหายวันหายคืนนะครับแล้วก็มีโอกาสไปขอพรกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับเรื่องของโชคครับนี่ฮะชาววันพุธกลางคืนคุณกำลังจะมีโชคครับเห็นไหมฮะรับทรัพย์ครับเลขนำโชคคือเลขหนึ่งหกเก้าแปดเจ็ดครับหนึ่งหกเก้าแปดเจ็ดครับช่วงนี้ครับอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เครียดบ้างครับในช่วงปลายสัปดาห์ครับพักผ่อนฮะเดินทางนอนให้พอนะครับทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับชาววันพุธกลางคืนไม่มีอะไรน่ากังวลใครชวนทำบุญนะครับก็ไปเท่านั้นเองครับขอให้โชคดีนะครับชาววันพุธกลางคืนครับเลขนำโชคของชาววันพุธกลางคืนครับคือเจ็ดแปดเก้าสี่สองครับเจ็ดแปดเก้าสี่สองครับมาถึงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสีส้มครับนี่ครับได้คำว่ามะเสงครับงานละเอียดละออมีความสุขกับการทำงานนะครับปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นคลี่คลายได้ดีนะครับแล้วก็มะเสงตัวนี้นะครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับระวังเรื่องของเพศตรงข้ามด้วยนะฮะเสน่ห์มาแรงมากครับเรื่องการเงินครับท่านผู้ชมมีเงินใช้จ่ายนะครับไม่น่ากังวลช่วงนี้มีเงินเก็บเข้ามามากขึ้นด้วยครับปัญหาการเงินจะคลายตัวหนี้สินจะคลายตัวใครเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้จะคืนเงินงานและเงินชาววันพฤหัสบดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะเหนื่อยจิตเหนื่อยใจไม่เป็นไรขอให้งานดีเงินดีก็เป็นพอเรื่องความรักท่านผู้ชมไม่ค่อยดีอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจถูกแล้วเอารัดเอาเปรียบนะครับช่วงนี้อาจจะรู้สึกพ่อแง่แม่งอนรู้สึกน้อยใจกันก็ไม่เป็นไรครับสองสัปดาห์นี้ผ่านไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วนะครับเรื่องสุขภาพดีขึ้นครับแข็งแรงนะฮะญาติพี่น้องรักใคร่กันดีครับแล้วก็มีโอกาสเดินทางพบปะเจอพูดคุยญาติด้วยนะครับมีโอกาสเจอญาตินะครับแล้วก็ทำบุญเสริมดวงนิดนึงครับเพื่อให้การงานกับการเงินยิ่งดีขึ้นนะครับแล้วก็ชาวพฤหัสบดีครับมีเกณฑ์ของการซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ใหม่นะครับมีเกณฑ์เป็นนายหน้าขายที่จะได้เงินรับทรัพย์นะครับไม่น่ากังวลครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับแล้วก็ทำบุญตักบาตรในวันเกิดนะครับเลขนำโชคคือเลขสามหกเจ็ดแปดเก้าครับสามหกเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็ในช่วงนี้มีโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับถ้าใครสะดวกไปก็ไปนะครับอาจารย์โจขออนุโมทนาบุญด้วยหลังจากนี้ดวงของท่านจะดีขึ้นครับหากท่านยิ่งสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำความดีนะครับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสบดีครับคือหนึ่งห้าเก้าสองแปดครับหนึ่งห้ ห้าเก้าสองแปด นะครับมาถึงครับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์ครับมีการเดินทางเกิดขึ้นมีเกณฑ์ของการซ่อมรถซื้อรถเปลี่ยนรถเดินทางไปต่างประเทศนะครับชีพจรลงเท้านะครับคนวันศุกร์การงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะได้รับข่าวดีเดินทางแล้วจะได้ทรัพย์นะครับเรียกได้ว่าวันศุกร์เรื่องงานนะฮะต้องเคลื่อนตัวนิดนึงครับต้องขยับขยายต้อง movement ฮะมีโอกาสได้รับข่าวดีการงานจะสำเร็จงานที่เกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะอุปกรณ์แต่งรถมีข่าวดีครับเรื่องของการเงินครับท่านผู้ชมครับระมัดระวังนิดนึงครับของหายความใจร้อนเสียเงินแบบไม่ใช่เรื่องนะครับแล้วก็เดินทางก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึงครับเรื่องของความรักเป็นยังไงครับนี่ฮะดีขึ้นครับคนโสดมีโอกาสนะครับคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมย์ดีครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพดีครับและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าว่าคนมีคู่กำลังจะมีลูกมีบุตรนะครับมีโอกาสได้รับข่าวดีครับเลขนำโชคครับคือเลขสามเก้าแปดเจ็ดสองครับสิ่งที่คิดที่หวังของชาววันศุกร์จะสำเร็จนะครับจะสำเร็จสุขสมหวังได้รับข่าวดีได้รับชัยชนะนะครับใครที่มีปัญหาอะไรยังไงทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ในสองสัปดาห์นี้ครับกำลังจะมีข่าวดีขอให้ทุกท่านนะครับที่เกิดวันศุกร์นะครับไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงครับถวายน้ำดื่มครับและทำบุญด้วยการชำระหนี้สงฆ์ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันศุกร์ดวงของท่านดีขึ้นตามลำดับครับเดินทางกันมาถึงคนที่เกิดวันเสาร์ครับเรื่องงานครับก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเห็นไหมฮะนี่คือสภาพการงานครับงานมันติดติดขัดขัดบางทีมันควบคุมอะไรไม่ได้นะครับหรือว่าคนร่วมงานก็ไม่ค่อยดีนะครับอู้บ้างอะไรบ้างท่านจะเจอคนแบบเหมือนป่วยการเมืองบ้างนะครับคนอ่อนแอบ้างมันทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจนะฮะชาววันเสาร์อาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะแล้วก็การทำธุรกิจอะไรต่างๆในช่วงนี้อาจจะยังไม่คล่องคล่องตัวนะครับทำให้เต็มที่เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นโอกาสกำลังจะมานะครับผ่านตรงนี้ไปคนวันเสาร์น่าจะดวงดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินครับท่านผู้ชมนี่ฮะกำลังจะมีการเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะฮะรายได้ใหม่ๆการเงินใหม่ๆช่องทางใหม่ๆเป็นข่าวดีครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับความรักดีครับและมีโอกาสจะอยู่ร่วมห้องโรงโรงร่วมหอโรงโรงอยู่ด้วยกันย้ายด้วยกันซื้อคอนโดด้วยกันและมีเกณฑ์การซื้อบ้านใหม่นะครับคอนโดใหม่ย้ายที่อยู่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่แต่งเติมเสริมแต่งนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับสุขภาพแข็งแรงดีระวังช่องท้องระวังโรคกรดไหลย้อนนะครับสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องของโรคกระเพาะกับกรดไหลย้อนนะครับเรื่องช่องท้องด้วยนะฮะเรื่องโชคไม่เด่นครับลองดูครับเจ็ดเก้าแปดสามศูนย์สองนะครับคือเลขนำโชคนะครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญบ้านพักคนชราก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงเกิดความโชคดีความสมหวังนะครับเรื่องงานมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับขอให้เต็มที่ขอให้ตั้งใจครับก็ขอให้คนวันเสาร์ดวงโชคดี happy มีความสุขนั่นเองนะครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ครับกับผมอาจารย์โจ ดูแล้วใช่เลยครับ รู้ทันดวง รู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ ติดตามได้ครับทั้งแฟนเพจครับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับแฟนเพจใหม่นะฮะกด subscribe ด้วยนะฮะกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับยังไงเข้าไปติดตามเข้าไปคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทาง YouTube ครับอาจารย์โจ Channel ครับรวมถึงทาง TikTok นะฮะแล้วก็ใครมีคำถามอะไรมีปัญหาอะไรนะครับอยากจะรู้เรื่องดวงเรื่องเบอร์มงคลเลขเสริมดวงเปลี่ยนชื่อมงคลหรือว่าทำพิธีกรรมตั้งศาลบวงสรวงนะฮะไปขอพรศาลหลักเมืองก็ติดต่อเข้ามาได้ครับทาง ไลน์ แอดนะครับ S I A J A R N J O E ครับอาจารย์โจนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สาม แปด สอง แปด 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 นะครับฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับกับผมอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแลเฉลยขอท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยรับทรัพย์เฮงๆปังๆนะครับรวยลูกเดียวครับสวัสดีครับรวยลูกเดียวครับสวัสดีครับ